สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 26 สิงหาคม กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ อันดับแรกไปดูข่าวที่เมื่อวานนี้มีชาวเน็ตโพสต์ Facebook กล่าวหาไปซื้อเครื่องดื่มประเภทชาจากร้านเฮ่อฉาโหล สาขาฉิงกวงในกรุงไทเป แต่พบแมลงสาบหลายตัวในแก้วเครื่องดื่ม ผู้ประกอบการออกมาขอโทษและสั่งปิดร้าน1วันเพื่อตรวจสอบว่าเกิดปัญหาตรงจุดไหน
สั่งชาหนึ่งแก้ว แต่เมื่อดื่มกลับมีรสชาติกรุบกรอบ รู้สึกเหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากล เปิดฝาแก้วจึงพบที่ก้นแก้วมีแมลงสาบหลายตัว ซากแมลงสาบตัวเล็กๆที่ก้นแก้วทำให้คนขนลุก ประชาชนที่ซื้อมาดื่มโกรธมากจนโพสต์บนสื่อโซเชียล เหตุเกิดที่ย่านช้อปปิ้งร้านเฮ่อฉาโหลสาขาชินกวงในไทเป เจ้าของร้านรีบติดต่อลูกค้ารายนี้ด่วนตอนกลางดึก และชี้แจงเหตุผล ไม่เข้าใจว่าทั้งวันขาย 400-500 แก้ว แต่มีเฉพาะแก้วนั้นที่มีปัญหา
那个汤勺其实蛮小的，那其实在捞的时候，照理来说有那么多只，应该是会看得到才对。
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบไทม์ไลน์ย้อนหลังลูกค้าซื้อเครื่องดื่มเวลาประมาณ 4 โมงเย็นของวันที่ 25 สิงหาคม เขาได้จิบเครื่องดื่มที่หน้าร้านและพบว่าไม่มีอะไรผิดปกติ จากนั้นจึงขับรถไปร้านนวดเพื่อนวดเท้า เครื่องดื่มถูกทิ้งไว้ข้างๆจนถึงเวลา 4 ทุ่ม จึงพบแมลงสาบอยู่ที่ก้นแก้ว ขณะนี้ร้านชาปิดทำการเป็นเวลา 1 วัน เพื่อดำเนินการทำความสะอาด กองสาธารณสุขจะดำเนินการตรวจสอบด้วยแท้จริงแล้วประเด็นความปลอดภัยด้านอาหารมีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่ ก่อนที่จะตรวจพบสาเหตุ ผู้ประกอบการกล่าวว่าจะรับผิดชอบเต็มที่สำหรับการชดเชยค่ารักษาพยาบาล และเยียวยาความเสียหายทางจิตใจ กองสาธารณสุขกล่าวว่า หากผู้ประกอบการยังไม่ดำเนินการปรับปรุงด้านความปลอดภัยด้านอาหารตามกำหนดเวลา จะถูกปรับ 60,000 ถึง 200 ล้านเหรียญ
ชานชานพายุไต้ฝุ่นหมายเลข 10 ของปีนี้มุ่งหน้าไปทางภูมิภาคคิวชูและเกาะชิโกกุของญี่ปุ่น ผู้ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นในสัปดาห์นี้ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับสภาพอากาศไต้หวันนั้นอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำส่งผลให้ช่วงบ่ายบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองจะขยายวงกว้างออกไป อิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศสูงในมหาสมุทรแปซิฟิกทำให้ช่วงเที่ยงวันนี้อากาศทั่วไต้หวันร้อนระอุแต่ช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองและในช่วงหลายวันที่ผ่านมาพื้นที่ตั้งแต่เถาหยวนลงไปทางตอนใต้นครนิวไทเปและแถบภูเขาทางฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปหย่อมความกดอากาศสูงอ่อนกำลังลงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายจะขยายวงกว้างออกไปวันพุธถึงวันศุกร์จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ภาคกลางและภาคใต้อาจมีฝนตกตกหยุดหยุดตลอดวัน สำหรับพายุไต้ฝุ่นชานชานซึ่งเป็นไต้ฝุ่นกำลังปานกลางไม่ส่งผลกระทบต่ออากาศไต้หวันแต่จะเริ่มส่งผลกระทบต่อญี่ปุ่นคาดจะพัดขึ้นบกที่ภูมิภาคคิวชูหรือเกาะชิโกกุจากนั้นจะพัดเข้าสู่เกาะฮอนชูของญี่ปุ่นกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นพยากรณ์ว่าก่อนพัดเข้าประเทศญี่ปุ่นพายุไต้ฝุ่นลูกนี้จะทวีกำลังขึ้นเป็นไต้ฝุ่นกำลังแรง คุณผู้ชมคะเมื่อปีที่แล้วกรมสอบสวนคดีอาญาไต้หวันทลายเว็บพนันออนไลน์แห่งหนึ่งและสาวไปถึงคู่สามีภรรยาที่ทำหน้าที่ฟอกเงินแทนเจ้าของบ่อนพนันโดยอาศัยเงินดิจิทัลตำรวจรวบตัวผู้ต้องสงสัยได้10รายพบว่าตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วถึงมีนาคมปีนี้ฟอกเงินเป็นมูลค่า 1,600 ล้านเหรียญไต้หวัน
ตำรวจเข้าไปในบ้านพักของตัวการแซ่หลี่และจับกุมเขาและภรรยาได้ ตำรวจตรวจพบว่าตู้โชว์ในบ้านพักของผู้ต้องสงสัยเต็มไปด้วยของราคาแพงโดยใช้เงินที่ได้มาอย่างผิดกฎหมายและตำรวจยึดทั้งหมด ตำรวจตรวจพบว่าผู้ต้องสงสัยแซ่หลี่และภรรยาของเขาถูกสงสัยว่าเปิดกิจการฟอกเงินและช่วยเหลือฟอกเงินให้เจ้าของบ่อนพนันหลายราย จากสถิติของทางการตำรวจแสดงให้เห็นว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วจนถึงเดือนมีนาคมปีนี้มีการฟอกเงินเป็นมูลค่าเกิน 1,600 ล้านเหรียญ
配合博弈机房这边来从事洗钱，那赌客这边将钱汇入，那获取这些水钱之后，理性主钱呢，再透过那个币商或者个人币商的部分来转换成泰达币。
ตำรวจกล่าวว่าคดีนี้เกิดขึ้นในเดือนกันยายนปี 2563 ค้นพบห้องเซิร์ฟเวอร์เว็บพนันออนไลน์และพบว่ามีสองสามีภรรยาแซ่หลี่มีส่วนร่วมในคดีนี้ ทั้งสองยังอยู่ระหว่างรอลงอาญา แต่พวกเขายังคงก่ออาชญากรรม เพื่อแปลงเงินโอนจากต่างประเทศเป็นสกุลเงินดิจิทัล นอกเหนือเป็นการตัดวงจรการเงิน แต่ยังซ่อนการไหลเวียนของเงินที่ผิดกฎหมายตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมปีนี้ ตำรวจปิดเครือข่ายเว็บพนันอย่างต่อเนื่องและจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 10 ราย รวมทั้งสามีภรรยาแซ่หลี่ โดยตัวการแซ่หลี่เป็นผู้ต้องสงสัยก่ออาชญากรรมร้ายแรง อัยการขอให้ศาลมีคำสั่งควบคุมตัวไว้ ส่วนภรรยาของเขาอนุญาตให้ประกันตัวในวงเงิน 2 ล้านเหรียญ
นิกกี้ แฮร์รี่ อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติจะเดินทางเยือนไต้หวันและเยี่ยมชมฐานทัพเรือไต้หวัน แฮร์รี่ระบุว่าไม่เห็นด้วยกับคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ที่จะให้ไต้หวันจ่ายค่าคุ้มครอง โดยมองว่าสหรัฐต้องฝึกอบรมด้านการทหารและขายอาวุธให้แก่ไต้หวันเพิ่มขึ้น รวมถึงยินดีให้ไต้หวันเข้าร่วมในห่วงโซ่อุปทานด้านกลาโหมของสหรัฐ
I will tell you, Taiwan is full speed ahead on making sure they're doing everything to protect themselves.
ในระหว่างการเยือนไต้หวัน นิกกี้ เฮลีย์ได้รับเชิญให้เยี่ยมชมฐานทัพเรือไต้หวันเพื่อเป็นประจักษ์พยานโครงการผลิตเรือรบของไต้หวัน นิกกี้ เฮลีย์อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติกล่าวว่า ไต้หวันดำเนินการเสริมสร้างแสนยานุภาพด้านการป้องกันตนเอง และยับยั้งการรุกรานของจีน โดยไม่เห็นด้วยกับคำพูดของโดนัลด์ ทรัมป์ที่จะให้ไต้หวันจ่ายค่าคุ้มครอง
I think the United States should immediately increase its training that we do with the Taiwanese military on all aspects. I also think that we should increase the amount of weapons that we send to Taiwan.
เมื่อเร็วๆนี้ประธานาธิบดีซูลังเกลวิปเจอาแห่งสาธารณรัฐปาเลากล่าวว่าจีนใช้การท่องเที่ยวเป็นอาวุธอีกครั้งเพื่อกดดันปาเลาให้ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวัน กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐตอบโต้ว่าพฤติกรรมปล้นสะดมทางเศรษฐกิจของปักกิ่งบ่อนทำลายหลักนิติธรรม สหรัฐสนับสนุนให้ทุกประเทศเพิ่มการปฏิสัมพันธ์กับไต้หวัน
ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เกิดเหตุเหล้าเถื่อนเมทานอลระบาดในกรุงเทพมหานครส่งผลให้มีเหยื่อ 21 รายเสียชีวิตแล้ว 1 รายขณะนี้ทางการตำรวจของไทยเร่งตรวจจับสุราเถื่อนอย่างเข้มข้นพร้อมขยายผลเพื่อตรวจสอบต้นตอของสุราเถื่อน เจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบเข้าไปตรวจค้นสถานที่ต้องสงสัยผลิตสุราปลอมเขตมีนบุรีในกรุงเทพมหานครกรณีมีผู้เสียชีวิตและมีภาวะพิษจากเหล้าเถื่อนเมทานอลกระทรวงสาธารณสุขไทยยืนยันว่าขณะนี้มีผู้ป่วยที่มีภาวะพิษจากเมทานอลหรือเลือดเป็นกรดเนื่องจากดื่มสุราปลอม 21 รายในจำนวนนี้เสียชีวิต 1 รายอาการโคม่า 1 รายและตาบอด 7 รายด้านกรมสรรพสามิตตรวจสอบต้นต่อโรงงานผลิตพบลักลอบผสมเมทานอลสั่งปิด 18 ซุ้มยาดองแล้วกระทรวงสาธารณสุขเรียกร้องประชาชนหลีกเลี่ยงการบริโภคเหล้ายาดองที่ไม่ทราบต้นต่อการผลิตหากมีอาการหายใจถี่เวียนศีรษะตาพร่ามัวหรืออาเจียนต้องรีบไปพบแพทย์ทันที ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะเราจะลากันด้วยภาพของตัวนิ่มที่ชิคาโกแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ